ขโมยแรงบันดาลใจสร้างวินัยให้ชีวิต เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาที่เราตั้งเป้าหมายดีๆไว้ ทำไปไม่นานมันก็ล้มเลิก ซึ่งทุกคนก็ผ่านจุดนี้มาแล้วทั้งนั้นแหละ การสร้างวินัยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไป ถ้าคุณรู้วิธีที่จะขโมยแรงบันดาลใจมาใช้ประโยชน์ จากหนังสือ Steal Like an Artist ได้สอนให้เราเรียนรู้จากคนอื่นและนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเอง เช่นศิลปินนะคะที่ผลิตผลงานชิ้นเอกไม่ได้คิดสร้างสรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เขายังจะต้องเรียนรู้จากผลงานของคนอื่นมาอย่างต่อเนื่อง การสร้างวินัยก็เช่นกัน สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากคนที่สำเร็จในการสร้างวินัย เช่นนักกีฬาอาชีพ หรือคนที่บริหารเวลาสำเร็จ และคุณจะเริ่มต้นขโมยแรงบันดาลใจได้อย่างไร คือคุณจะต้องหาแรงบันดาลใจจากคนที่คุณชื่นชอบ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างวินัย และเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่าท้อนะคะ เมื่อเกิดความล้มเหลว ให้จำไว้ว่าการสร้างวินัยก็เป็นเหมือนการสร้างนิสัยใหม่ มันต้องใช้ทั้งความพยายามและก็เวลา ให้คุณทำอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณทำได้ผลลัพธ์ที่ได้มันจะคุ้มค่าแน่นอน